ภัยพิบัติโลกส่งสัญญาณเตือนแล้ว เหล่านักวิทยาศาสตร์รีบเร่งส่งสเปิร์มของมนุษย์ไว้บนดวงจันทร์เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ โครงการสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์หรือสร้างดาวอังคารให้เป็นดาวสำรองของโลกของอีลอน มัสก์อาจไม่ทันการแล้ว จากสัญญาณเตือนภัยพิบัติของโลก ที่หลายคนคาดว่าจะมาถึงในไม่ช้านี้ ล่าสุดเหล่านักวิทยาศาสตร์เตรียมส่งสเปิร์มของมนุษย์ไปเก็บรักษาไว้บนดวงจันทร์ เพื่อรับประกันความอยู่รอดของมนุษยชาติ ทั้งที่นาซาเองก็มีแผนการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่แล้ว หรืออีก สาม ปีข้างหน้า เว็บไซต์ New York Post ได้นำเสนอเรื่องราว ที่เหล่านักวิทยาศาสตร์เสนอแนวคิดป้องกันการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ โดยพวกเขาจะผลักดันนโยบายการส่งตัวอย่างสเปิร์มของมนุษย์ขึ้นไปเก็บบนดวงจันทร์ให้ได้ โปรเจกต์ดังกล่าวชื่อว่า Lunar Ark หรือหีบบนดวงจันทร์ เป็นการส่งสเปิร์มของมนุษย์จำนวน หกจุดเจ็ด ล้านตัวอย่างขึ้นไปเก็บรักษาไว้บนดวงจันทร์ โดยหีบดังกล่าวจะถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยใต้พื้นผิวของดวงจันทร์ Lunar Ark เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่สามารถรับประกันได้ว่ามนุษยชาติจะไม่สูญพันธุ์หายไป แม้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าพวกเราบนโลกจะเผชิญกับโรคระบาดหรือภัยพิบัติครั้งใหญ่ก็ตาม จากรายงานระบุว่าการเก็บตัวอย่างบนโลกมีความเสี่ยงมากเกินไปที่เหล่าสเปิร์มเหล่านั้นจะถูกทำลายด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่ โดยแนวคิดนี้คล้ายกับโครงการ Doomsday ในประเทศนอร์เวย์ที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้เก็บรวบรวมพืชพันธุ์ทั่วโลกมาเก็บไว้เพื่อไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์เมื่อระบบนิเวศถูกทำลาย โปรเจกต์ Lunar Ark จำเป็นต้องใช้ทุนจำนวนนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก การสร้างโปรเจกต์ Lunar Ark จำเป็นต้องใช้ สองร้อยห้า เที่ยวบินเพื่อขนส่งสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเพื่อสร้างห้องนิรภัยและสถานีอวกาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ของนาซาจึงเสนอแนวคิดส่งสเปิร์มของมนุษย์ไปเก็บรักษาไว้ในหลุมของดวงจันทร์ที่เชื่อว่าเชื่อมต่อกับถ้ำลาวาใต้หลุมอุกกาบาต น่าจะเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเก็บรักษา นักวิทยาศาสตร์คิดค้นแผนการฝังสเปิร์มบนดวงจันทร์ เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ ในปัจจุบันถึงแม้มนุษย์เราจะเป็นผู้ครองโลกใบนี้นานนับร้อยนับพันปีมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าพวกเราจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ยั้งยืนยงบนโลกใบนี้ตลอดไป ในปัจจุบันพบว่ามีปัจจัยต่างๆที่อาจเข้ามาและทำให้มนุษย์ต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่อาจจะเกิดขึ้น ส่งผลต่อเผ่าพันธุ์ของเรา จนทำให้เราอาจสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้ และนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากต้องหาแผนสำรองเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ เช่น การไปตั้งอาณานิคมบนดาวดวงอื่น ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือดาวอังคาร และนั่นไม่ใช่แผนการเดียวที่นักวิทยาศาสตร์คิดได้ ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาเริ่มวางแผนสำรองที่จะส่งสเปิร์มหลายล้านตัวไปเก็บไว้บนดวงจันทร์ จากรายงานของนักวิทยาศาสตร์ระบุว่า นี่คือนโยบายการประกันโลกใหม่ เพราะการตั้งธนาคารสเปิร์มบนดวงจันทร์จะทำให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ หากว่าเราเข้าสู่สภาวะใกล้สูญพันธุ์ หรือมองอีกมุมหนึ่งก็คือ มันเปรียบเสมือนเรือโนอาห์ที่รับประกันความอยู่รอดของมนุษยชาติ หากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้ เช่น ภัยธรรมชาติที่รุนแรงอย่างคาดไม่ถึง น้ำท่วมใหญ่ ภูเขาไฟระเบิด หรืออุกกาบาตขนาดยักษ์พุ่งชนโลก หรือแม้แต่การกระทำของมนุษย์ด้วยกันเอง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกที่อาจทำลายล้างด้วยอาวุธร้ายแรง ปัจจัยเหล่านี้อาจส่งผลให้เผ่าพันธุ์ของเราถึงกาลอวสาน แนวคิดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่าการส่งตัวอย่างสเปิร์ม หกจุดเจ็ด ล้านตัวอย่างไปฝังเอาไว้ใต้ผิวของดวงจันทร์นั่นเอง โลกมีสภาวะแวดล้อมที่ผกผันตามธรรมชาติ ดอกเตอร์เจคาน ทานกา ผู้ร่วมศึกษาโครงการนี้กล่าว การเก็บตัวอย่างสเปิร์มเอาไว้บนโลกใบนี้อาจมีความเสี่ยงจากภัยคุกคามต่างๆ เช่น น้ำท่วมโลก ภูเขาไฟขนาดใหญ่ระเบิด หรือแม้แต่อุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก ดอกเตอร์เจคานเสนอว่าธนาคารสเปิร์มควรถูกเก็บเอาไว้ ในหลุมบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า หลุมนี้จะนำไปสู่อุโมงค์ลาวาที่ลึกอยู่ใต้ดินลงไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร นั่นจึงถือว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดที่จะเก็บสิ่งของที่ล้ำค่าเอาไว้ ดอกเตอร์เจคานยกตัวอย่างเหตุการณ์ภูเขาไฟโบธาของอินโดนีเซียที่เคยปะทุเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีก่อน เหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลให้โลกของเรามีอุณหภูมิต่ำลงนานกว่า หนึ่งพัน ปี และหากมันเกิดขึ้นตอนนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์บนโลกของเราอย่างมากมายมหาศาล จนเราไม่อาจประเมินความเสียหายได้ ดังนั้นเราจึงควรเตรียมอะไรก็ตาม เพื่อรับมือกับปัญหาเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สำหรับแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ใหม่จนเกินไป อุโมงค์เมล็ดพันธุ์พืชแห่งสฟาบา ที่เป็นห้องนิรภัยสำหรับเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วโลก โดยมีตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พืชมากกว่า สี่จุดห้า ล้านชนิด แต่ละชนิดประกอบไปด้วยเมล็ดพันธุ์ ห้าร้อย เมล็ด ซึ่งจะช่วยการันตีได้ว่าเมล็ดพันธุ์ของพืชชนิดต่างๆบนโลกนี้จะไม่มีวันสูญพันธุ์ไปจากโลกของเราอย่างแน่นอน เมื่อสองปีก่อน นาซาก็เคยทุ่มงบประมาณหลายล้านเพื่อส่งสเปิร์มขึ้นสู่สถานีอวกาศ ทั้งๆที่บนนั้นมีผู้ชายที่มีสเปิร์มอยู่แล้วถึงหกคนบนสถานีอวกาศ แน่นอนว่าในการขนส่งของแต่ละชิ้นขึ้นไปบนอวกาศนั้นต้องใช้เงินจำนวนมาก การขนส่งของสถานีอวกาศนานาชาติที่นาซาต้องคำนวณต้นทุนให้คุ้มค่าที่สุด เวลาจะส่งอะไรก็ตามขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ อุปกรณ์การทดลอง เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรที่จะต้องจัดการทุกอย่างให้เกิดความคุ้มค่าที่สุด นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างบนสถานีอวกาศนานาชาติ อะไรที่ใช้ซ้ำได้จะถูกนำมาใช้ซ้ำทั้งหมด รวมถึงน้ำเสียจากตัวสถานีและจากนักบินอวกาศ ก็จะถูกนำมากลั่นเป็นน้ำไว้ใช้สำหรับการดื่มกินด้วยเช่นกัน มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เมื่อนาซาได้ทำการส่งสเปิร์มของมนุษย์จำนวนหนึ่ง ขึ้นไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ร่วมกับสัมภาระอื่นๆ ในยานดราก้อนของ SpaceX ในภารกิจ ซี อาร์ เอส สิบสี่ ที่ถูกส่งขึ้นไปเมื่อสองปีก่อน สัมภาระในครั้งนั้นนอกจากสเปิร์มของมนุษย์แล้ว ยังได้มีการส่งสเปิร์มของวัวขึ้นไปด้วยเช่นกัน สำหรับการส่งในครั้งนี้ นาซาต้องการที่จะทดลองความสามารถในการเคลื่อนที่ของสเปิร์มในสภาวะไร้น้ำหนัก พฤติกรรมการแหวกว่ายในน้ำซีเมนของตัวสเปิร์มเอื้อต่อการสืบพันธุ์ของมนุษย์ในอวกาศหรือไม่ แน่นอนว่าในอนาคตมนุษย์จะต้องเข้าสู่ยุคที่เดินทางไปในอวกาศเป็นระยะเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเดินทางหรือระหว่างที่อยู่บนดาวดวงอื่น เช่นดาวอังคารหรือดวงจันทร์ ที่ล้วนแล้วแต่มีความเร่งจากแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก การทดลองนี้จะศึกษาตัวแปรสำคัญได้แก่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวสเปิร์ม ความอิสระในการเคลื่อนที่ของสเปิร์ม และโอกาสที่จะเกิดการปฏิสนธิกับไข่ในสภาวะไร้น้ำหนัก เรื่องที่น่าสนใจที่นำมาคิดก็คือทำไมนาซาถึงไม่ใช้ประโยชน์จากการมีนักบินอวกาศชายที่ประจำอยู่บนสถานีอวกาศถึงหกคนในการสร้างสเปิร์มตัวอย่างนี้ขึ้นมา แทนที่จะต้องนำตัวอย่างขึ้นไปจากโลก ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลด้านข้อจำกัดของสิ่งที่สมควรกระทำในสภาพการทำงานในอวกาศ สำหรับโครงการส่งอสุจิไปเก็บรักษาบนดวงจันทร์ของนาซาในครั้งนี้เจกัน ทังก้า นักวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ธรรมชาติของโลกนั้นอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้ว ดังนั้นการนำสเปิร์มไปไว้อีกที่หนึ่งนอกโลก ซึ่งมีความปลอดภัยถือว่าเป็นความคิดที่ดีมาก อาร์คบนดวงจันทร์เป็นเสมือนฐานทัพอยู่ลึกลงไปใต้ดิน สามารถรักษาสภาพสิ่งที่ถูกเก็บไว้ภายในได้ถึง หนึ่งพัน ปี เหตุผลใดที่เหล่านักวิทยาศาสตร์จึงรีบเร่งส่งสเปิร์มของมนุษย์ไปเก็บรักษาไว้บนดวงจันทร์แทนที่จะรอส่งขึ้นไปพร้อมกับนักบินอวกาศ ที่นาซามีแผนการที่จะไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ อาจเป็นเพราะภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับโลก ทำให้ไม่สามารถรอได้ หรืออาจจะเป็นเพราะอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ นาซารู้ดีว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ไม่สามารถไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งได้ภายใน สาม ปีข้างหน้านี้ การเก็บรักษาสเปิร์มไว้บนดวงจันทร์จะมีประโยชน์อะไรหากมีเพียงสเปิร์มแต่ไม่มีไข่หรือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง ปัจจุบันมนุษย์เริ่มมีความเข้าใจต่อผลกระทบทางร่างกายในการอาศัยอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน ตั้งแต่ระดับกล้ามเนื้ออารมณ์ไปจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏชัดก็คือความสามารถในการสืบพันธุ์ของมนุษย์ในอวกาศหรือบนดาวดวงอื่นที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก แน่นอนว่ายังไม่เคยมีใครทำอะไรกันในอวกาศมาก่อน สักวันหนึ่งเมื่อความรู้ความเข้าใจของเรามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มนุษย์คู่แรกที่ทำอะไรกันในอวกาศ จะต้องถูกบันทึกไว้ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากกว่าน่าละอายอย่างแน่นอน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ